เอาละครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เตือนกันหน่อยละกันคุณนันทยาเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
คน บอกว่าตอนนี้คนโดนกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ใบสั่ง
อืม
ใบสั่งจราจร
ค่ะ
คุณเคยไหมแบบไปถึงบ้านเลยไปรษณีย์ไปถึงบ้าน
เคยค่ะเคยค่ะ
นะกล้องถ่ายรูปมาเลยเนี่ยนะผมก็เคยนะ
ค่ะ แต่ในใบสั่งเนี่ยจะมีรูปรถดิฉันอยู่ด้วยนะคะ
ต้องมีรูปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันจะมีใบสั่งจราจรที่ไม่มีรูปมีแต่
อ้าวทำไมอ่ะ
คิวอาร์ code
เขาเขาเขาประหยัดงบประมาณเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นพวกมิจฉาชีพ
อ๋อ
นะ ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือว่า พี ซี ที นะครับก็ออกมาเตือนนะครับว่าบอกว่าตามที่มีข้อความปรากฏในช่องทางออนไลน์พร้อมภาพใบสั่งจราจร ที่ส่งทางไปรษณีย์โดยไม่มีรูปภาพรถที่ได้กระทำความผิดกฎจราจรเนี่ย แล้วก็ในใบสั่งนั้นเนี่ยนะครับมันก็ระบุไว้ในเอกสารว่าค่าปรับจราจร
อืมค่ะ
อ่า นะซึ่งตำรวจเขาเตือนนะครับว่า ถ้าใบสั่งมาเนี่ยมันต้องมีรูปเหมือนที่คุณนันทิยาโดนหรือคุณผู้ชมโดนเนี่ย
ค่ะ
รูปเราไปฝ่าไฟแดงที่ไหน
เออแล้วมันจะเห็นทะเบียนชัดเจนมากเลยนะทะเบียนเราอะ
หรือจะไป อ่าจะไปอะไรอ่ะไปวิ่งในเลนที่เขาไม่ให้วิ่งอะไรแบบนี้นะเขาจะมีทะเบียนเห็นชัดเลยทะเบียนของเรารถของเราสีรถเรา
อ่า และไอเนี่ยที่มันมันอันตรายตรงที่ว่าในจดหมายฉบับนั้นน่ะ มันให้ไอ้นี่ไว้อะบาร์โค้ดอะ
อ่าบาร์โค้ด
สำหรับการจ่ายเงินแล้วบางคนพอไม่รู้ปุ๊บเนี่ยก็จ่ายเงินง่ายไง
ครับ
สแกน คิว อาร์ code สแกนบาร์โค้ดแล้วจ่ายเลย แต่ว่าเงินที่คุณจ่ายเนี่ยมันไปเข้ากระเป๋ามิจฉาชีพนะคะ
ครับ
ไม่ได้เข้ากระเป๋าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
คือตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้ไอ้พวก call center ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เริ่มหมดมุกแล้ว
ค่ะ
โทรมาเนี่ยโดนคนหลอก คือคนหลอกให้คุยไปเรื่อยเป็นเรื่องขำขันมันก็เลยเปลี่ยนมุกใหม่
อ๋อ
นะโดยการทำฟอร์มเป็นออกใบสั่งจราจรไปยัง ประชาชน
ค่ะ
โดยที่เป็นใบสั่งฟอร์มหนึ่งต้องมีภาพรถยนต์ของเรา
ค่ะ
แล้วรถต้องดูรถเราด้วยนะ
ค่ะ
เออนะฮะเดี๋ยวพอบอกแบบนี้ปุ๊บมันไปเปลี่ยนเอารูปรถมาใส่อีก
ค่ะ เออโอ้แต่ต้องหุดมันต้องลดเราด้วยไงบนถนนน่ะอ่านะคะ
นะ อ่าต้องรถเรานะครับ
ก็ดูให้ดีนะคะ